โอเค เข้าสู่ประเด็นเลยนะ
ค่ะ มีคนถามกันมาเยอะเรื่อง10ชั่วโมง
เรื่อง10 ชั่วโมง
เรื่อง10ชั่วโมงเมื่อวานนี้ทุกคนเขาก็ลุ้นระทึกเลยตั้งแต่หลัง8โมงไปไล่เรียงไปจนถึง6โมงเย็นแล้วก็มาถามว่า
เรื่อง 10 ชั่วโมง
10ชั่วโมงแล้วว่าไง
วันนี้จะมีคำตอบ
วันนี้จะมีคำตอบ โหยแต่เมื่อวานนี่ความเคลื่อนไหวทางการเมืองโอ้โหจริงๆก่อน10ชั่วโมงด้วยซ้ำนะมีความเคลื่อนไหวเยอะแยะมากมายชิงไหวชิงพริบกันน่าดู
เมื่อวาน
ค่ะ
มันไคลแม็กซ์
คลายแม็กจริงๆแล้วมันก็ได้บทสรุปละ
แล้วก็ double climax ด้วย
ใช่
อ่ะเข้าสู่สาระ
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ
ถามว่า10 ชั่วโมง แล้วก็บอกว่าตระกูลชินรวมถึงนายกอิ๊ง คิดอะไรได้ จะทำอะไรก็รีบคิดก็รีบทำซะเหลือเวลาอีกแค่10 ชั่วโมงเท่านั้นนะ
ค่ะ
ตอบเป็น10 ชั่วโมงของเมื่อวานมันก็ผ่านไปแล้วล่ะคำตอบ เขาทำอะไรแล้วก็ผลเป็นอย่างไรต่อไปนี้คือคำตอบนะ
ค่ะ
8 โมงเช้าเมื่อวานกับ8 โมงเช้าวันนี้คนละสถานการณ์
ค่ะ
ทำไม จึงกราบเรียนว่าคนละสถานการณ์จำได้ใช่ไหมครับ8 โมงเช้าเมื่อวานเราบอกว่าตระกูลชินนายกอิ๊ง สองภาพนี้แยกกันไม่ออกมันเป็นภาพเดียวกัน เหลือเวลาอีกแค่10 ชั่วโมงนะ8 โมงเช้าเมื่อวานนะ
ค่ะ
เหลืออีกแค่10 ชั่วโมงนะคิดอะไรได้ทำอะไรได้ก็รีบคิดรีบทำเสีย แต่วันนี้8 โมงเช้า นายกอิ๊งเคลียร์จบ ได้ไฟเขียว
จบ ไปต่อ
แล้วก็ได้อยู่ต่อ
ไปต่อ
คำถามที่หนึ่งไอ้ที่เคลียร์จบเคลียร์กับใคร
เคลียร์กับใครบ้าง
คำถามที่สอง ไอ้ที่บอกว่าได้ไฟเขียวแล้วอยู่ต่อ ใครไฟเขียว ประเด็นที่สามไอ้ที่บอกว่าอยู่ต่อเนี่ยอยู่ต่อได้อีกขนาดไหน
อยู่ต่อยังไง
โอเค
เดี๋ยวมีคำตอบให้ใช่ไหม
เดี๋ยวมีคำตอบเดี๋ยวมีคำตอบเดี๋ยวมีคำตอบ
3 ข้อนี้เดี๋ยวมีคำตอบให้นะไม่ใช่ตั้งประเด็นค้างเติ่งไว้ <laughs> หลายคนเขาเบรกมาเยอะอย่าตั้งประเด็นให้ค้างเติ่ง
เรา จะเรียงข้อมูลข่าว
ค่ะ
แล้วเราจะเอาข่าวเป็นชิ้นๆๆมาเรียงต่อกันแล้วคิดเอาเอง
หาคำตอบกันเอาเองคำตอบมันซ่อนอยู่
เคลียร์กับใคร ใครไฟเขียว และไอ้ที่บอกว่าได้อยู่ต่อเขาอนุญาตให้อยู่ต่อได้ถึงขนาดไหน สามประเด็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จิ๊กซอว์ข่าวชิ้นที่หนึ่ง
ค่ะ
8 โมงครึ่งอ่ะ9 โมงครึ่งสิ
เมื่อวานนี้
9 โมงครึ่ง
ค่ะ
นายกอิงเข้าทำเนียบ เชิญ ตัวแทนจาก6เหล่าทัพ เข้าประชุม สาระที่ประชุมหน้าฉากบอกว่าเป็นเรื่องไล่เรียงสถานการณ์เขมร แต่หลังฉากเขาบอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของ ปฏิบัติการล้างใจ
ค่ะ
ก็ว่ากันไปทั้งเคลียร์ทั้งล้างใจและรวมทั้งประเมินสถานการณ์
ใช่ค่ะเป็นการเชิงรุกแบบหนึ่ง
มันอาจจะทุกอย่างนั่นแหละครับแต่ไฮไลท์ในทางการเมืองมันอยู่ตรงไหนเขาคุยกันอยู่2
ใช่ค่ะ
ชั่วโมง
ค่ะ
ตอนกลมๆกันแล้วกันตอนเที่ยง
เที่ยง
อาจจะเที่ยง
อ่ะประมาณนั้น
นายกอิ๊งก็ออกมา แถลงข่าว
ค่ะ
ไปดูภาพแถลงข่าว ตอนเที่ยง 15ของเมื่อวานสักนิดสิครับมันเล่าเรื่องนะ
มันบอกเล่าเรื่องราวใช้คำนี้ดีกว่าบอกเล่าเรื่องราวอะไรหลายๆอย่าง
ภาพนี้ผมชอบมากๆเลย
ค่ะ
ภาพเนี่ย มันเล่าเรื่องได้ต้องเยอะแยะ
ค่ะ ต้องดูภาพทุกภาพที่ปรากฏด้วยนะคะ
อย่างแรกนะ
ค่ะ
กลับเรียนแล้วนะครับว่า 9:30 นนายกอิ๊งเข้าทำเนียบเชิญตัวแทน6เหล่าทัพ เข้าร่วม หารือ หน้าฉาก หารือสถานการณ์เขมร
ใช่ค่ะ
แต่ข้างในจริงๆมันซ่อนนัยยะอะไรบางประการ หลังการหารือ2ชั่วโมงออกมา แถลงปรากฏว่าผบ.6เหล่าทัพ ยืนเป็นกำแพงให้นายกอิ๊งพิง
ช่วงระหว่างแถลงใช่ช่วงระหว่างแถลง
โดยพร้อมเพรียง โดยพร้อมเพรียง
มันมีนัยยะบางอย่างนะ
โดยพร้อมเพรียง โดยพร้อมเพรียง
ค่ะ
โอเคมี3เหล่าทัพ ผู้นำเหล่า ไปต่างประเทศมาไม่ได้
ใช่ค่ะติดภารกิจจริงๆส่งผู้แทน
ส่งเบอร์ 2ของแต่ละเหล่าเข้ามาร่วมประชุมแทน
ร่วมประชุมด้วยใช่ค่ะ
แต่นัยยะอยู่ที่บิ๊กออฟอยู่ใช่ไหมโอเค
ค่ะอยู่ค่ะ
นัยยะอยู่ที่บิ๊กปูอยู่ใช่ไหม
อยู่ค่ะ
โอเคนัยยะอยู่ที่บิ๊กต่ายก็
เข้าประชุมด้วย
มาร่วมเป็นกำแพงให้นายกอิ๊งพิงขณะแถลง
เห็นชัดค่ะ
โอเคนี่ก็คือไฮไลท์ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นภาพอย่างนี้สักกี่ครั้งนะ มันบอกอะไรล่ะ
แต่เมื่อวานเป็นไคลแม็กซ์นะที่เห็นภาพนี้มันก็บอกเล่าเรื่องราวได้เยอะ
มันเป็นสัญญาณว่าเคลียร์กับทหารได้แล้ว
จบแล้วเคลียร์แล้ว
จบแล้ว
ล้างใจได้แล้ว
ล้างใจได้แล้วเคลียร์กับทหารจบแล้วเคลียร์กับฝ่ายความมั่นคงจบแล้ว
ใช่ค่ะ
แม้กระทั่งบิ๊กต่ายซึ่งไม่เคยให้ราคา ฝ่ายการเมืองมาโดยตลอด
แต่รอบนี้มานะ
ขนาด นายกไปประชุมกตร.
กตร.
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ บิ๊กต่ายยังกล้าที่จะไม่ไปรอต้อนรับยังกล้าที่จะไม่ไปร่วมประชุม
หลายครั้งติดภารกิจอื่น
ก็เข้าใจ
หลายครั้ง
ปรากฏว่าเมื่อวานบิ๊กต่ายไปร่วม เป็นกำแพงให้นายกอิ๊งพิงระหว่างแถลงข่าวด้วยแปลว่าอะไร
มาด้วยตัวเองมาด้วยตัวเอง
แปลว่าอะไร
ก็แปลกันเองสิคะ
โอเค โอเค ทีนี้ไปดูสาระที่แถลงสักนิดสิครับ
ค่ะ
ที่เราเลือกภาพนี้เพราะอะไรภาพนี้แถลงจบแล้วล่ะ กำลังจะจบการแถลงครั้งนี้เป็นการแถลงสั้นแค่5นาทีแล้วก็รวบรัดตัดความไม่เปิดให้มีการซักถาม
ใช่ค่ะ ไม่ให้ซักถาม แถลงจบคือจบเลย
ภาพบนจอขณะนี้เป็นภาพ ฉากสุดท้ายของการแถลง5นาที
ค่ะ
ดูสีหน้าสีตาของนายกอิ๊งสิครับ ดูตาดูปากและดูใบหน้าโดยรวมของเธอสิครับภาษากายอย่างนี้บอกอะไร
ค่ะ
ก่อนปิดการแถลง นักข่าวเขาบอกว่าเสียงเริ่มสั่นเครือเล็กๆสังเกตดีๆก็จะมีน้ำตาคลอหน่อยๆเสียงสั่นเครือเล็กๆน้ำตาคลอหน่อยๆแล้วก็ยกมือไหว้ด้วยท่าไหว้ที่เราไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้กันมาก่อนคือไหว้แบบเต็มๆอ่ะ
สัตว์ ใช่ค่ะ ค่ะถ้าดูมองลึกไปในดวงตา ใช่ค่ะ
ยกมือพนมไหว้แบบเต็มๆ
แล้วเมื่อวานแถลงแบบ
ไอ้ภาษากายของผู้คนเนี่ยนะ
ค่ะ
มันเล่าเรื่องมากมายไก่กองทีเดียว
ใช่แล้วน้ำเสียงในการแถลงมีคนก็บอกด้วยนะคะใช้น้ำเสียงและสีหน้าที่ค่อนข้างเรียบเฉย
ไม่เหมือนทุกครั้ง
ไม่เหมือนทุกครั้งที่จะมีความมั่นใจปรากฏ
ดูเหมือนความมั่นอกมั่นใจในตัวเธอจะหายไปเยอะ ลีลาสาวมั่นของเธอก็ ลดทอนไปอย่างมากมายมหาศาล
ค่ะ
เริ่มมีเสียงสั่นเครือเริ่มน้ำตารื้น เริ่มยกมือไหว้ด้วยท่าไหว้ที่ อยากจะใช้คำว่าไหว้แบบเต็มไหว้อย่างนี้ดีกว่า
เต็มที่อ่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
โอเคไปฟังสาระที่เธอแถลงสักนิดสิครับย่อหน้าแรก เธอเปิดด้วยอะไรไปฟังกันครับ
เชิญค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะดิฉันต้องขออภัย พี่น้องประชาชนนะคะคนไทยทุกๆคนที่ มีในเรื่องของกรณีที่มีคลิปเสียง หลุดออกมาระหว่างที่ดิฉันคุยกับผู้นำทางกัมพูชานะคะก็จริงๆเป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะต้องขออภัยพี่น้องประชาชนที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจนะคะตัวดิฉันเองค่ะได้มีโอกาสได้คุยกับทางแม่ทัพภาคที่2นะคะแล้วก็ทางกองทัพอธิบายถึงเจตนา ว่าเป็นเพียง แท็กติกของการสื่อสาร ที่จะเจรจานะคะต่อไปว่าเราจะต้องแสดงความเข้าใจเขาก่อนแล้วก็เพื่อจะคุยถึงดีเทลต่อๆไปนะคะเพื่อจะให้เป็นการต่อรองเพื่อให้การปะทะนั่นน่ะหยุดลงนะคะอันนี้คือความตั้งใจที่แท้จริงว่าต้องการจะให้สถานการณ์สงบสุขเท่านั้นเองแล้วก็ไม่ทราบจริงๆว่า จะมีการอัดคลิปและเผยแพร่แบบนี้นะคะก็ได้ทำความเข้าใจกับทางกองทัพเรียบร้อยแล้วนะคะทางกองทัพก็ รับฟัง
อืม
ทางกองทัพก็ได้รับฟัง
ค่ะ
และก็ตบท้ายด้วยคำว่า แล้วก็เข้าใจ
ค่ะ
ดังนั้นหลังการหารือหลังการใจแลกใจ2 ชั่วโมงมายืนแถลงจึงได้เห็นภาพตัวแทน6เหล่าทัพยืนเป็นกำแพงให้นายกพิง
อย่างพร้อมเพรียง
โดยเฉพาะตัวสูงๆ2คนข้างหลังของนายกอิงก็คือบิ๊กต่ายกับบิ๊กปู
ค่ะ
บิ๊กต่ายวันนี้มาประชุมด้วยตัวเอง
ค่ะผบ.
และร่วมยืนเป็นกำแพงด้วยมันมีความหมาย
ตร.
บิ๊กปูก็ยิ่งมีความหมาย
ใช่แล้ว
เพราะกองทัพบก
กองทัพบกก็เป็นสัญลักษณ์หลายคนตีความกันได้เยอะอะแต่มันก็เนี่ยแหละถอดความประมาณเนี้ย
โอเคอ่ะ ไปฟังย่อหน้าสุดท้าย ของการแถลงของเธอสักนิดหนึ่งครับ
อ่ะอีกตอนหนึ่งนะคะเชิญค่ะ
แล้วก็ เวลานี้ที่เคยบอกไปค่ะไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องมาสู้กันเองนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น ดิฉัน ก็ ต้องขออภัยในความที่ไม่ทราบจริงๆว่ามีการ อัดคลิปแบบนี้เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เองเนี่ยดิฉัน รับทราบดีแล้วก็ ต่อจากนี้ค่ะก็จะ ระวังนะคะในเรื่องของการพูดคุยให้มากขึ้นค่ะและแน่นอนว่า ทางกองทัพที่เราคุยกันเนี่ย เรามั่นใจอย่างหนึ่งว่า ถ้าเรารวมกันเป็นหนึ่งถ้าเราสามัคคีกันเนี่ย เราจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันอย่างแข็งแรงได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอานะ เคลียร์จบได้ก็ดี
ค่ะ
นะครับ
เรายังต้องลุยต่อนะ <laughs> สถานการณ์อื่นยังรออยู่
นั่นก็คือตอนเที่ยง 15 ใช้เวลาแถลงแค่5นาที
ของเมื่อวาน ค่ะ
เห็น ตอนที่เธอไหว้แล้วก็ยุติการแถลงข่าวใช่ไหมครับ แล้วเห็นท่วงท่าในการแถลงข่าวครั้งนี้ใช่ไหมครับครั้งนี้ เธอแถลงโดยไม่ต้องควักแท็บเล็ตขึ้นมาอ่าน
ค่ะ
ครั้งนี้เธอ
เหมือนเล่ามาจากความรู้สึก
ไม่ต้องพลิกดูข้อความที่ปรากฏบนหน้าจอมือถือ
เหมือนเล่าจากความรู้สึกอ่ะ
จากความรู้สึก
ใช่เล่าจากความรู้สึกจริงๆ
ก็ดีนะก็ดี
ถอดจากความรู้สึกของเธอ
ก็ดีก็ดีเป็นบทเรียนราคาแพงมากๆทั้งในความเป็นแพทองธารและในความเป็น
ค่ะ ผู้นำประเทศไทย
นายกประเทศไทยด้วย
ใช่ค่ะ นายกหรือผู้นำประเทศไทย
นะครับ หลังจากนั้นประมาณเที่ยง บ่ายโมงครึ่ง
ค่ะ
บ่ายโมงครึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทางทำเนียบรัฐบาลได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการอีกครั้ง
ใช่เป็นแถลงการจากรัฐบาลแถลงการรัฐบาลนะคะหัวข้อเรื่องกรณีสถานการณ์ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเดี๋ยวไปดูกันนี่คือแถลงการที่ออกตอนบ่ายครึ่ง
ครับ ครับ
หลังจากที่ท่านนายกได้แถลงไปแล้วตอนเที่ยง 15นะคะ
ครับรอแถลงการจากรัฐบาลสักนิดสิครับ
อันนี้ถือว่าอย่างเป็นทางการนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ ที่มีแถลงการออกมาค่ะ
สื่อสารเข้ามาด้วยนะครับ สื่อสารด้วยเข้ามาครับ สื่อสารเข้ามาด้วยนะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
สักครู่
เป็นแถลงการที่มีตราสัญลักษณ์นะคะของรัฐบาลด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันค่ะ สักครู่ค่ะเดี๋ยวเขาบอกให้รอสักครู่
ครับ
อย่างที่บอกไปเป็นแถลงการในนามรัฐบาลค่ะ
ไปกันที่ไฮไลท์เลยดีกว่า
มาแล้วมาแล้วค่ะ
ไปกันที่ไฮไลท์เลยดีกว่า
ขอเอาไฮไลท์ตรงนี้แล้วกันนะคะขึ้นต้นประโยคของแถลงการตรงนี้บอกว่าพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีขออภัยต่อพี่น้องประชาชนด้วยความจริงใจจากกรณีคลิปเสียงสนทนาทางโทรศัพท์กับผู้นำกัมพูชาที่เกิดขึ้นทุกการดำเนินการเป็นไปภายใต้เจตจำนงที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติรักษาผลประโยชน์และความปลอดภัยของประชาชนไทยทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและพักอาศัยอยู่ในกัมพูชาด้วยเจตนาบริสุทธิ์ดังกล่าวไม่นึกว่าจะเกิดเหตุไม่พึงประสงค์น่าเสียใจอย่างยิ่งที่ความจริงใจของเรากลับมีผลตอบรับตรงกันข้าม
โอเค ก็เป็นการตอกย้ำ อย่างเป็นทางการอีกครั้งเป็นภาคขยายของ สิ่งที่นายกอิ๊งได้แถลงไปตอนเที่ยง 15 หลังจากนั้น
ใช่ค่ะ
20 นาที
ค่ะ
13:50 นาที
ค่ะ
วงเล็บโดยประมาณ
โดยประมาณแล้วกัน
นายกอิ๊งก็เคลื่อนจากทำเนียบรัฐบาลไปที่ กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์
ค่ะ
ภายในกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์เป็นที่ตั้งของศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา
904 ค่ะ
904 เธอไปดูงานเศรษฐกิจพอเพียงที่ศูนย์ฝึก จิตอาสา 904 อ่ะไปดูกันสักนิดสิครับ
อันนี้มีกำหนดการแพลนเดิมอยู่แล้วด้วยนะคะ
ครับ โอเค <laughs> เร็วจังเลย
ขอไปดูตรงโครงการเมื่อสักครู่ก่อนเนาะ
เดี๋ยวเร็วจังเลย กลับไปที่ 904 อีกสักนิดได้ไหมครับ
นี่ค่ะช่วงที่
กราบขอบพระคุณทีมงาน
ไปดูงานเศรษฐกิจพอเพียงที่ศูนย์ฝึก
เจอหน้าจะปูผ้ากราบเป็นอย่างดีเลย
ก็เยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆแล้วก็ฟังคำบรรยายต่างๆด้วยนะจาก
นะครับ
ศูนย์ฝึกแห่งนี้ค่ะ
แต่ คนตาไว เขาบอกว่ามีครม.จำนวนหนึ่งตามไปดูงานเศรษฐกิจพอเพียงที่นั่นด้วย
ที่เห็นข้างๆจะเป็นท่านรัฐมนตรีมณพร
แต
รัฐมนตรีช่วยคมนาคมแล้วก็มีท่านอื่นด้วย
่มีผู้ชายคนหนึ่ง
ค่ะ
หนีประชุมครม.นะ แต่พอเขาไปดูงานเศรษฐกิจพอเพียงที่ราบ 11 รอนะปรากฏว่า
ไปปรากฏตัวด้วย
ก็ไปดูงานกับเขาด้วยเหมือนกัน
เป็นรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลต่างพรรคใช่ไหม
บุคคลคนนั้นก็คือคุณพี่ของกระผมคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกรมวพลังงานหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
โอ้โหเลือกหมายงานได้อย่างน่าสนใจไม่เข้าประชุมครม.แต่ไปร่วมดูงานเศรษฐกิจพอเพียง
จังหวะดี นี่ไงถ่ายรูปอยู่ข้างๆเห็นไหม
ที่กรมทหารราบ 11 รักษาพระองค์
ค่ะ
สุดยอดจริงๆนะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ในบ่ายวันเดียวกันก็คือเมื่อวานนะ
ใช่ค่ะ
โดยบัญชาของท่านนายกก็เขียนสคริปต์ให้ทางกระทรวงการต่างประเทศ
ต้อง action
เอาไปเล่นเอาไป action เลยนะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นบ่ายๆเมื่อวานที่กระทรวงการต่างประเทศจึงปรากฏภาพดังต่อไปนี้ครับ
นี่เลย
ท่านทูตเปียพัก ท่านทูตเปียพักเนี่ย
ศรีเจริญค่ะ
เป็นอธิบดีกรมเอเชียตะวันออก
กรมเอเชียตะวันออก ใช่ค่ะ
ได้เชิญทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยก็คือท่านทูตฮุนซาเรือน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปรับหนังสือประท้วงจากประเทศไทย
จากประเทศไทยเรื่องปล่อยคลิปเสียงเนี่ยแหละ
เป็นหนังสือประท้วงการกระทำ ของฮุนเซน
เขาใช้คำว่าไร้มารยาททางการทูตสิ่งที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่าไร้มารยาททางการทูต
ถูกต้อง ถูกต้อง
ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับมันเป็นบทที่นายกอิงต้องเล่นแล้วต้องเล่นให้เร็วต้องเล่นให้แข็งแรง
ใช่ค่ะ ดีแล้วค่ะต้องมี action แบบนี้ค่ะ
โอเค
เราเชื่อว่าหลายคนอยากเห็นภาพนี้ค่ะ
จากเมื่อวานวันที่19ขยับมาวันนี้ศุกร์ที่20
ค่ะ
นายกอิ๊ง มีกำหนดการบินไปที่
ค่ะบินจากบน6นะคะจะไปที่อุบลค่ะกองบิน21ตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ครับโอเคไปทำอะไรเอ่ย
จะไปที่แน่นอนไปพบปะกำลังพลของกองกำลังสุรนารีแล้วก็เป็นมอบสิ่งของบำรุงขวัญด้วยนะคะ ที่น้ำยืนอุบลราชธานีทุกคนจำกันได้ใช่ไหมคะฐานปฏิบัติการมรกตนะคะตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลค่ะ
กำหนดการวันนี้ของท่านนายกไฮไลท์มีอยู่2ไฮไลท์ไฮไลท์ที่1ก็คือเป็นการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์
ค่ะ
เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดเรื่องที่ชายแดนเป็นครั้งแรกที่ระดับนายกอิ๊ง ไปพบปะกับกำลังพลกองกำลังสุรนารีกองกำลังหลัก
สุรนารี ใช่ค่ะ
ที่เข้าปะทะกับทหารเขมร
ใช่มีผู้บาดเจ็บมีด้วยอะไรก็ไปมอบสิ่งของบำรุงขวัญด้วยนะคะ
ครับไอ้บำรุงขวัญมันก็เป็นธรรมเนียม
ใช่ต้องให้
แต่ไฮไลท์แต่สัญลักษณ์ก็คือเป็นครั้งแรกที่นายกอิ๊ง
เป็นครั้งแรกที่ไปเหยียบที่นี่
ลงพื้นที่ไปพบปะกำลังพลกองกำลังสุรนารีไฮไลท์ที่ 2นัดหมาย
ใช่ค่ะ
จะพบปะล้างใจกับแม่ทัพภาคที่2
จะเป็นครั้งแรกที่ได้เจอตัวเป็นๆหลังจากเกิดเหตุการณ์ใช่ไหมคะไม่ใช่ทางโทรศัพท์
เจอตัวเป็นๆหลังจากที่ได้โทรศัพท์คุยกันแต่ครั้งนี้จะได้เจอตัวเป็นๆ
ได้คุยได้เห็นหน้าเห็นตา
ผมเชื่อว่าระหว่างบรรทัดของการสนทนา ที่น้ำยืนระหว่างนายกอิ๊งกับแม่ทัพภาคที่2จะต้องถูกบันทึก
ใช่คนจะมองสายตาจะพบพุ่งสายตาของแต่ละฝ่ายด้วยแต่ถูกจับจ้องแน่นอน
มีคำตอบแล้วหรือยังครับ มีคำตอบแล้วหรือยังครับว่า
10 ชั่วโมง เหรอ
10 ชั่วโมงจบอย่างไร มีคำตอบแล้วหรือยังครับ
ค่ะ
นายกอิ๊งเคลียร์จบได้ไฟเขียว อยู่ต่อ
เติมคำในช่องว่างเอง
ได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับแต่ไอ้คำว่าอยู่ต่อเขาอนุญาตให้อยู่ต่อได้แค่ไหนด้วยความเคารพนะก็แค่สิ้นปีแหละ
ใช่ค่ะ
ก็แค่สิ้นปีชั่วคราวแค่สิ้นปี
ก็ ใช่แล้วให้ผ่านอะไรต่างๆไปเรียบร้อย
สิ้นปีนี้เขาก็จะยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งกันใหม่
นำไปสู่การเลือกตั้งใหม่
ดังนั้น โจทย์ที่พรรคเพื่อไทยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยรัฐบาลของนายกอิ๊งโจทย์ที่สตร.แบกรับอยู่ในขณะนี้ก็คือจากวันนี้ถึงสิ้นปีที่จะมีการ ยุบสภาแล้วก็จะมีการเลือกตั้งใหม่ จะทำอย่างไรให้เรตติ้งของฝ่ายอนุรักษ์นิยมกระเตื้อง
นั่นแหละ
พอฟัดพอเหวี่ยงกับ เรตติ้งของสีส้ม
ฝ่ายประชาธิปไตย
เลือกตั้งครั้งหน้ามีหลักประกันระดับหนึ่งว่าสีส้มจะไม่มาแบบถล่มทลาย
ใช่เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ถูกไหมจะทำอะไรให้เกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์
ชัดเจน ที่จริงนะมันก็เป็นไฟบังคับนะนอกจากเคลียร์กับฝ่ายความมั่นคงเคลียร์กับทหารได้รู้เรื่อง ขณะเดียวกันก็ ผู้หลักผู้ใหญ่นะก็เห็นความจำเป็นที่จะต้องหล่อเลี้ยงรัฐบาลชุดนี้เอาไว้
ใช่มันมีเหตุปัจจัยบางอย่าง
มีเหตุปัจจัยบางอย่าง เพราะวันนี้นะพูดกันตรงๆนะวันนี้นะ
ถ้ายุบสภาใช่ไหม
ถ้าจะยุบสภาและให้มีการเลือกตั้งใหม่ 1,000,000%
สีส้มมา
ส้มทั้งแผ่นดิน
ส้มมา
ประกาศกันตรงนี้เลยท่านเลือกตั้งกันวันนี้นะ
วันนี้ต้องบอกนะ timing สำคัญ
ส้มทั้งแผ่นดิน จะเกินครึ่งหรือไม่ไม่รู้แต่ได้มากกว่าเมื่อปี66
ใช่เขาบอกถ้าไม่เกินครึ่งอย่างน้อยก็ใกล้ๆ200อ่ะหรือ180ขึ้นอ่ะเขามองกันตัวเลขด้วยนะ
ถูกไหม ถูกไหมดังนั้น ในเรื่องยุบสภา กาทิ้งได้เลย
เพราะฉันไม่ต้องเสนอ
ถ้าลาออกและปล่อยให้มีการ
เลือกตั้งใหม่
ไม่ใช่ลาออกมันจะเลือกตั้งอะไรล่ะ
อ๋อถ้าลาออกไม่ต้องเลือกตั้งโอเค
ตามคุณไม่ทันจริงๆ
อ่ะถ้าลาออกนะ
<laughs> ถ้าลาออกมันก็จะเกิดการจัดขั้ว
จัดครม.ใหม่
จะเกิดการจัดขั้วเพื่อตั้งรัฐบาลกันใหม่
ค่ะ
คำถามก็คือ ถ้าเพื่อไทยภูมิใจไทยเขาไม่เอากัน
ค่ะ
แล้วบทบาทหลักในการเป็นแกนจัดตั้งรัฐบาลใหม่ ไหลไปที่ภูมิใจไทย ภูมิใจไทยครูใหญ่เนถ้าจะตั้งรัฐบาลให้ได้เขาก็ต้องดึงเสียงมีทางเดียวคือเขาต้องดึงเสียงสีส้ม
มีทางเลือกเดียว
ถ้าเขาไม่ดึงเสียงสีส้มมาผสมในการจัดตั้งรัฐบาลเขาตั้งไม่ได้
เขาตั้งไม่ได้ ไม่มีโอกาสเลย
ถูกไหม
แล้วถ้าเขาดึงสีส้มล่ะช็อตมันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ในเมื่อ เขายังไม่ไว้ใจสีส้ม
เพราะฉะนั้นจับมือกับสีส้มก็ไม่เกิดประโยชน์ในการตั้งรัฐบาล
มันมีไฟบังคับไอ้คณิตศาสตร์การเมืองไอ้สมการทางการเมือง ยุทธศาสตร์ทางการเมืองของแต่ละขั้วอำนาจในกระดานอำนาจของประเทศไทยเนี่ยมันเป็นไฟบังคับในที่สุดจะยุบสภาก็ไม่มันเริ่มจากตรงนี้ก่อน กลัวสีส้ม
กลัวสีส้ม
เมื่อกลัวสีส้มยุบสภาวันนี้ไม่ได้
ห้ามยุบสภา ห้ามยุบ
อย่างที่สอง ถ้าจะปล่อยให้มนุษย์การเมืองเขาปะทะกันเองในกระดานอำนาจ ใครแข็งแรงใครสามารถที่จะถีบตัวขึ้นมาเป็นแกนหลักในการจัดตั้งรัฐบาล
ช่วงชิง แกนหลัก
ไฟมันก็บังคับ
ค่ะ
สีน้ำเงินจะตั้งได้ก็ต้องไปผสมพันธุ์กับสีส้ม
เท่านั้น ถูกไหมเท่านั้น
ถูกไหม
ซึ่งสมการนี้บอกได้เลยไม่มีทาง
ดังนั้นไฟบังคับมันก็ต้องประคับประคองอยู่กันไปอย่างนี้แหละ
ตบจูบกันปะ
อยู่กันไปอย่างนี้แหละ
ตบจูบตบจูบ
เพื่อไทยนายกอิ๊งเอาก็ว่ากันไปประมาณนั้นถูกไหม
ใช่
ประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นเมื่อวาน10 ชั่วโมงมันก็มีความเคลื่อนไหวเยอะ
มันเกิดไฟบังคับ แล้วก็เคลียร์กันจบ ดังนั้นจึงได้ไฟเขียวให้อยู่ต่อ
ค่ะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งสิ้นปีนะ เวลามันสั้นนะ